คุณเคยได้ยินไหมว่า มีต้นไม้หนึ่งต้นที่ครองพื้นที่ทั้งป่าได้ เรื่องนี้ไม่ใช่นิทาน แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา ที่นั่นมีสิ่งที่เรียกว่า pando โคโลนีต้นไม้แอสเปนที่ทั้งหมดเชื่อมต่อกันด้วยระบบรากใต้ดินอย่างเดียวกัน ราวกับพวกมันคือสิ่งมีชีวิตเดียวกัน แม้คุณจะมองด้วยตาเปล่า มันก็เหมือนป่าธรรมดาที่มีต้นไม้หลายหมื่นต้นเรียงราย แต่ความจริงแล้ว แต่ละต้นคือหน่อของร่างกายเดียวกัน ทั้งป่าเล็กกลายเป็นเครือข่ายที่เชื่อมถึงกันหมด ความอลังการไม่ได้จบแค่นั้นนะ pando ยังถูกยกให้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่หนักที่สุดในโลก น้ำหนักรวมประมาณ หกพัน ตันเลยทีเดียว และสิ่งที่ทำให้มันยิ่งน่าทึ่งก็คือ มันมีอายุยาวนานกว่า แปดหมื่น ปี แก่กว่ามนุษย์หลายอารยธรรมรวมกันซะอีก ลองคิดดูสิ ต้นไม้ที่เรามองว่าอ่อนโยนและเปราะบาง กลับซ่อนพลังในการอยู่รอดมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็งจนถึงโลกยุคปัจจุบัน pando ไม่ใช่แค่ป่า แต่มันคือเรื่องเล่าของความสามัคคี ความยั่งยืน และการมีชีวิตอยู่รอดที่ยาวนานที่สุดเรื่องหนึ่งบนโลกใบนี้